สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากจะพูดว่าเป็นเดอะแบกในเกมรุกของแมนยูไนเต็ดตอนนี้ คงจะไม่ได้ผิดอะไรสำหรับอาหมัด ดิยัลโล่ ปีกตัวจี๊ดวัย ยี่สิบสอง ปี ที่เพิ่งมีส่วนสำคัญให้ปีศาจแดง พลิกกลับมาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สาม ประตูต่อหนึ่ง แถมเจ้าตัวยังเป็นคนกดแฮตทริกเสียอีกสำหรับแฟนๆของปีศาจแดงนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าอาหมัดคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของทีมในตอนนี้ เขาแบกทีมมาหลายครั้งหลายคราแล้วในซีซั่นนี้ แต่รู้กันไหมว่าอาหมัดได้ skill และประสบการณ์นี้มาจากซันเดอร์แลนด์ทีมที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หากอยากรู้ว่าทีมแมวดำสอนให้อาหมัดรู้จักแบกทีมตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆได้อย่างไร เรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ เรื่องราวนี้นะครับ โทนี่ โมเบ อดีตกุนซือของซันเดอร์แลนด์ที่เคยคุมทีมในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม และเป็นช่วงที่อาหมัดนะครับโดนแมนยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวมา โดยที่เจ้าตัวเล่าว่าอาหมัดเป็นนักเตะที่เก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นในการสร้างสรรค์หาโอกาสให้กับทีม หรือว่าการทำประตูด้วยตัวเอง โมเบนะครับถูกใจมากๆ ที่ได้ตัวอาหมัดมาร่วมทีมในตอนนั้น จนถึงขั้นที่ว่าเขาสั่งให้ลูกทีมทุกคนพยายามส่งบอลให้กับอาหมัดตอนเล่นเกมรุกเรียกได้ว่าขึ้นเกมทางขวายับยับ เพราะเขารู้ดีว่าอาหมัดจะไม่เสียบอล และเมื่อบอลอยู่กับเท้าของดาวเตะไอวอรี่โคสต์เขาจะสร้างความอันตรายได้มากกว่าคนอื่นๆในทีม หรือถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆก็คือโมเบนะครับมองว่าอาหมัดมีดีพอที่จะแบกทีมได้ในตอนนั้น จึงสั่งให้นักเตะในทีมส่งบอลให้กับเขาเยอะๆ ซึ่งในตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่เขาเพิ่งจะอายุได้ราวๆ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง โดยโมเบนะครับกล่าวเอาไว้ว่าผมบอกกับนักเตะของเราอยู่เสมอว่าพยายามส่งบอลให้อาหมัด เขาไม่ทำบอลเสียหรอก แต่เขาจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เล่นเกมบุก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาส หรือว่าการทำประตู ผมเชื่อเสมอเลยนะ ว่าพรสวรรค์จะทำให้คุณชนะการแข่งขันฟุตบอลได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเตะชั้นยอดถึงเป็นนักเตะชั้นยอดอยู่วันยังค่ำยกตัวอย่างเช่นเวนรูนี่ เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ที่แมนยูไนเต็ดเพราะอะไร เพราะว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ยังไงล่ะ และที่ซันเดอร์แลนด์ตัวของอาหมัดและแพทริกโรเบิร์ตทำสิ่งต่างๆที่นักฟุตบอลทั่วไปทำไม่ได้ ดังนั้นผมจึงบอกกับลูกทีมอยู่เสมอว่า พยายามส่งบอลไปในพื้นที่ที่มีนักเตะที่สร้างสรรค์ความแตกต่างให้กับเราได้นั่นจึงไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมอาหมัดในตอนนี้ถึงกล้าเลี้ยงบอลกระชากลากเลื้อย และหาจังหวะทำประตูได้เก่งมากๆ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาเล่นให้กับทีมดังในแชมเปี้ยนชิพเขาได้รับประสบการณ์เหล่านั้นมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง และถ้าหากยังไม่เห็นภาพว่าอาหมัด ดิยัลโล่แบกซันเดอร์แลนด์มากขนาดไหน สถิติที่ยิงไป สิบสี่ ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการ พาทีมขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางแชมเปี้ยนชิพได้สิทธิ์ไปเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกน่าจะตอบคำถามนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ อาหมัด ดิยัลโล่ กลายเป็นผู้เล่นแอฟริกาคนแรกของปีศาจแดง ที่มีส่วนร่วมแตะเลขสองหลักในหนึ่งฤดูกาล จากผลงานที่ตอนนี้นะครับ มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วนะครับ สิบสอง ประตู แบ่งเป็นยิง หก ลูก และทำไป หก แอสซิสต์และที่สำคัญนะครับ ห้า จาก หก ประตูที่อาหมัด ดิยัลโล่ยิงได้ในซีซั่นนี้ คือการช่วยให้แมนยูไนเต็ดไล่ตีเสมอถึง สาม ครั้ง และอีก สอง ลูกคือประตูชัย ด้วยผลงานที่โดดเด่นเช่นนี้นะครับ อาหมัดกำลังกลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลปีศาจแดงต่างฝากความหวังไว้ และฤดูกาลนี้ยังมีอีกหลายเกมที่เขาแสดงศักยภาพของตัวเอง ทั้งในพรีเมียร์ลีกและการแข่งขันฟุตบอลถ้วยอื่นๆ เรามาติดตามฟอร์มของ amad diallo ได้ในพรีเมียร์ลีกนัดถัดไป สาวกปีศาจแดงห้ามพลาดเป็นอันขาด และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ